เดี๋ยววันนี้เรามาทำต้มยำไก่บ้านน้ำใสกันครับ เมนูร้อนๆ ซดน้ำแซ่บๆ อร่อยคล่องคอมากๆเลยครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลย เราจะมาทอดพริกไว้ใส่ต้มยำก่อนเลย พริกทอดจะทำให้ต้มยำของเรามีความหอมยิ่งขึ้น พอเหลืองกรอบแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ น้ำเปล่าหนึ่งลิตร น้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็นำเครื่องต้มยำที่เราหั่นไว้ลงมาเลยครับ จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง มะเขือเทศสีดาแล้วก็เห็ดนางฟ้าครับ แล้วก็พริกบดสองช้อนโต๊ะ ทีนี้เราจะมาปรุงรสกันเลยครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายขาวหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะ แล้วเราก็นำไก่บ้านที่เราสับไว้ลงมาเลยครับ จะเป็นไก่บ้านหนึ่งตัวนะครับ หรือประมาณครึ่งกิโลกรัม ตามด้วยพริกทอด พริกทอดเราจะบีให้เขาแตกสักหน่อยนะครับ น้ำต้มยำของเราจะได้หอมครับ เราจะต้มทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ให้ไก่บ้านของเราสุก พอไก่บ้านของเราสุกดีแล้ว เราก็นำต้นหอม ผักชีฝรั่ง แล้วก็ใบกะเพราของเราลงมาครับ ปิดไฟได้ครับ เสร็จแล้วครับ ต้มยำไก่บ้านสูตรบ่าวต๊อบ กลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยครับ เพื่อนๆลองไปทำดูครับ แล้วบ่าวต๊อบฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต๊อบด้วยนะครับ สวัสดีครับผม